รบกวนให้แม่ชิหันหมูให้หน่อย
มันมันกิ้งยังไงอะ
อย่างนี้
เอาลงมาเหรอ
ลงมาแล้วก็อย่างนี้
อ๋อ
แล้วก็หมุนหมุนเร็วต้องตั้งให้มันอย่างนี้ด้วย
แม่พัก
พลิกคืนพลิกคืนพลิกกลับมาพลิกกลับมา
ไม่แล้ว
ไหม้แล้ววางไว้ก่อนเร็วหนีเร็วหนีเร็ว สวัสดีจ้า
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะคุณค่ะ
สวัสดีค่ะพี่ก๊อตจิสวัสดีค่ะแม่ชีสวัสดีค่ะพี่กุ้ง
สวัสดีค่ะพี่กุ้ง
พี่กุ้ง
สวัสดีค่ะ
อย่างที่เราสัญญากันไว้ไง
จ้ะ
ที่เราพากันไปโพธารามถูกไหม
อ่า
ก็ยอมรับว่าเทปนั้นเนี่ยอาจจะไม่ได้รู้ข้อมูลอะไรเยอะแยะ
อ่ารับรองว่าเทปนี้รู้ไหม
ก็ไม่รู้เหมือนกัน
โอเค
เพราะว่าไม่ค่อยถูกกับเจ้าของร้าน แต่จะทำให้ดีที่สุดขอแก้ตัวได้ไหม
อืม นี่คือร้านอะไร
ร้านนี้ชื่อว่าร้านครัวลุงลง
เฮ้ยมันมาถึงครัวลุงลง
เขาเรียกว่าเป็นแลนด์มาร์คแห่งใหม่ของจังหวัดราชบุรี
หรอ
ก่อนที่เราจะไปพบเจ้าของร้านเพราะว่าวันนี้แอบแอบสืบทราบด้วยเชิญครับเชิญครับเชิญครับ
ค่ะ อืม จ้าไปเลยจ้าหนูจ๋าเชิญเลยจ้าโอเค
เพราะว่าวันนี้แอบสืบทราบมาว่าเจ้าของร้านอยู่
จ้ะ หรอ
แต่ว่าขอไปดูโซนอื่นๆก่อนเพราะว่าถ้าคุณเจอเจ้าของร้านเลยเนี่ยคุณอาจจะอยากจะกลับบ้านเลย
อืม หรอพี่กุ้งเป็นอะไรกับเจ้าของร้านคะ
ไม่รู้จักเลยค่ะ เพิ่งเคยมาครั้งแรกเนี่ย
อุ้ยจริงเหรอ
เคยมาครั้งแรก
เพิ่งเคยมาครั้งแรกเหรอโอ้รู้จักเขาไว้เจ้าของร้านน่ะรู้จักเขาไว้
ดีเนาะ
เขาจะให้นาฬิกาเธอ
ใช่
เขาจะ
รู้จักละ
ให้ของ
รู้จักละที่จริงอันนี้เคยมาครัวลุงลงแล้ว
เคยมาตอนปาเธอเที่ยวไทยใช่ไหม
ใช่ถูกต้อง
มากับใครวันนั้น
มากับเจนนี่กับพี่ก๊อฟ
แต่เดี๋ยวพาไปดูโซนนี้คุณภูมิใจนำเสนอไหม
ก็ได้อยู่
มันเป็นอะไร
มันเป็นแกะ
หรอ
ไปเลย
ให้แม่พาไปดู
ค่ะสวย คนที่มาร้านครูลุงเนี่ยสามารถที่จะมาซื้ออาหารแกะแล้วก็ให้อาหารแกะได้
คุณขาคุณขาคุณมีเสียงแกะร้องค่ะ
ขอฟังหน่อยฮะ
อืมนางกินอะไรคะปกติ
กินอาหารกับกินหญ้า
อ๋อกินอาหารค่ะนางกินอะไรคะกินอาหารแน่นอนค่ะถูกต้องนาง
อาหารแกะไง
อาหารแกะ
แม่ชี้อยากให้อาหารไหมคะ
อยากค่ะ เอาเอาย่ามาป้อนดูสิเร็วๆเขามาแล้ว
ใช่นี่ไง
ดูดิดูดิแม่ชี
แม่เอาอย่างนี้ดิ
อายเขาหมดเลยรู้เลยว่าแกะที่นี่อด
แม่ถือ
อยากรู้เลย
เดี๋ยวทันโทษนะคนมากินข้าวแล้วไม่ให้ข้าวแกะกินเลยเหรอ
รู้เลยว่าอดอยากอ่ะ
เออเออเอากระมังมาแล้ว
อันนี้คือเราต้องหวาน
ไม่ไม่เขาจะไม่กิน
ตัวนี้ได้เปล่าเออตัวนี้ได้เปล่า
นี่นี่อย่าหาว่างันนี้เลยนะ
ยังไงอะ
เมื่อกี้ทีมงานอุทานขึ้นมาเฮ้ยเขาหิวอ่ะ
โอ้ตัวนี้ยังไม่ได้กินเลย
อ่ะเดี๋ยววอนทางพี่เก๋ชลดานะคะนอกจากถ้วยหมาแมวแล้วนะคะมาช่วยแกะที่ครัวลุงลงด้วยนะคะ ไปตรงไหนต่อแม่กุ้ง
มันก็จะต้องผ่านตลาดก่อนอะ
อ๋ออ๋อที่นี่คือมีตลาดด้วย
ใช่ค่ะตลาดตลาดสด
แม่พาแล้ว
ค่ะ
standee ที่พูดได้แล้ว
อา
อ๋อเคลื่อนไหว
ก็สีสดใส
โถสวัสดี
ได้ค่ะ
แต่ทีม
ค่
สวัสดีค่ะคุณ
standee ไม่ได้ว่าเป็นคนอะไร
ะ
ลุง
เป็น standee เป็นเหมือนที่วางไว้ข้างหน้าเนี่ยแหละจับ
อืม อ๋อค่ะ
อ๋อ
ได้
เป็นเป็น standee เข้าใจเป็นอะไรกับคนนี้คะ
คือเคยได้เขา
โอ้
พูดได้ด้วย
โหพูดได้
เดี๋ยวพาไปเดินทัวร์เพราะว่าตอนนี้มีอะไรบ้างคุณแนะนำที่ตลาดอะไรคุณอะโซนนี้เขาเรียกว่าโซนอะไร
อืม
อันดับแรกเลยโยเกิร์ตน้ำแข็ง
โอ้โห
เป็นโยเกิร์ตที่อร่อย
แล้วกดน้ำแข็ง
ค่ะ
เออน้ำแข็ง
มากๆโยเกิร์ต mix berry
อืม
เออ
คือเนี่ยขูดขูดค่อยๆขูดแล้วมันจะละลายเร็วถ้าคุณกินตรงนี้แล้วเดินไปที่ลานจอดรถ
จ้ะ จ้ะ อ่า
คุณกินกินกินไปปั๊บเดินไม่ถึงที่รถปั๊บพอจะเปิดประตูรถคุณต้องวิ่งกลับมาใหม่
อืม อืม เพราะว่าซื้อหมดกินหมดแล้ว
ขี้แตก
วิ่งมาขี้
อันนั้นฝั่งนู้นเป็นวุ้นมะพร้าว
ค่ะ
วุ้นมะพร้าวอะไรคุณไปขายสิ
วุ้นมะพร้าวเจ๊แต๋ว
อ่า
เออ
วุ้นมะพร้าวเจ๊แต๋วเนี่ยไม่ใช่เป็นวุ้นที่แข็งๆเป็นวุ้นที่
ค่ะ
ให้แม่ชี้ชิมหน่อยได้ไหม
ใช้คอบีบ
ให้แม่ชี้ชิมหน่อยได้ไหม
ฮะ ยังไงคุณพ่อ
ไม่ต้องใช้ฟันเคี้ยวใช้คอขย้อนขย้อนขย้อนแล้วมันจะไหลลงคอ
อืม
ต้องทดสอบ
อ๋อ
อ่า
ให้แม่ชี้ทดสอบหน่อย
คุณแม่กินเลยแล้วคุณคุณแม่จะอร่อยมากคุณแม่จ๋า
ค่ะ อืม
เออ
อืมกินเลย
อ่า
ได้ไหม
แล้วก็ไม่ต้องเคี้ยวใช้ลิ้นดุนๆเอา
ขย้อนลงไป ขย้อนลงไป
ลิ้นดุนๆอ่าเป็นไงเป็นไงเป็นไง
ทานโทษเรียกรถโรงพยาบาลให้แม่ฉันหน่อยค่ะ
ไม่ติดคออร่อย
เอาไม่อ๋ออ๋อไม่ติดคอ
แล้วมะพร้าวเป็นมะพร้าว
อืม
เป็นไง
อ่อน
โอ้ค่ะ
ใช่ไม่หวานมาก
เออ
แม่กุ้ง
ด้วย
ไม่หวานมาก
แต่เดี๋ยววันนี้เลี้ยงเต็มที่เลยนะวันนี้จองหมูหันไว้ให้แล้วตัวหนึ่ง
โอ้ค่ะ
มีแค่นี้คนลงลงมีแค่ว่าวุ้นมะพร้าวแล้วก็มีโยเกิร์ตแค่นี้เองอาหารคาวไม่มีให้กินเลย
ใช่หมดแล้วครับ
อ้าวขอบคุณค่ะ
บ้ามีทั้งซอย
เข้าไปเนี่ยจะเป็นดินแดนของครัวลุง
ได้
ค่ะ
ลง อาหารอร่อยมากคั่วหอยขมแม่อร่อย
โอ
ค่ะอื้ม
มาก อันนี้คุณหน่อยไหมเนี่ย
ค่ะ
มันเชื่อมเผือกเชื่อมเจียวจวบหวานเจี๊ยบ
จ้ะ
เออเหมือน
ได้ยิน
อันนี้อร่อย
เอาของหวานมาตัดหน้า
กิ
อ่าอันนี้หม้อแกงหมดไปเรียบร้อยแล้วหม้อแกง
กิ อ่ะ
แม่กองแม่กุ้ง
ค่ะ
คือนี่เขาอยู่แม่กองเขาชื่อแม่กุ้งเป็นแม่เฟิร์น
อ๋อ ค่ะ
แต่ในรายการเรียกพี่กุ้ง
อ๋อ อ่
พี่กุ้ง
พี่กุ้ง
า
อ้าวเหมย
หมูเส้นอาจารย์เหมย
อืม
อ่ะเดี๋ยวนะคะขายกล่องเท่าไหร่คะ
กล่องเท่าไหร่คะ
สาม
สาม
ลดให้หน่อยได้ไหม
ร้อย
สองกล่อง
โอเค
ลดได้ไหมคะลดได้ไหม
ลดได้ไหม
เหลือเท่าไหร่
อ่าเหลือเท่าไหร่
ห้า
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 ร้อย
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 จากสามร้อยลดเหลือห้าร้อย
โอเคเข้าใจ คุณพ่อหนูอยากไปหันหมูได้ไหม
ไปเชิญเลยเดี๋ยวให้ทีมงานพาไป
โอเคได้
ไหนหันหมู
ผมส่งแค่นี้แหละนะ
เอ้ยขอบพระคุณค่ะ
อ้าว หันหมูตรงไหนอะแนะนำหน่อยว่ามีเมนูอะไรบ้างเขาถาม
ชูชีปลาเนื้ออ่อน
หนึ่ง
ไปเดินดูสั่งทุกโต๊ะ
โอเค
สามชั้นทอดน้ำปลาไปเดินดูสั่งทุกโต๊ะ
เออ ถ้ามีโต๊ะไหนไม่สั่ง
มึงงามมาตบหน้ากูได้ คั่วหอยขมเ
ค่ะ
อืม
กือบทุกโต๊ะ
อ่า
อืม
อ่าเพราะมันเป็นเมนูที่มาทีหลังคนก็เลยยังบางคนยังไม่รู้แต่ชูชีปลาเนื้ออ่อนกับสามชั้นทอดน้ำปลานี่
อ่า ค่ะอืม อืม
ทุกโต๊ะไปเดินดูเลย
ทุกโต๊ะได้เลย
แต่พระเอกหมูหันไม่ใช่เหรอคะ
อะไรนะ
พระเอกเป็นหมูหันไม่ใช่เหรอคะ
หมูหันบางโต๊ะก็ไม่มีเพราะว่าต้อง
อ๋อเหรอ
อ๋
จอง
อ๋
ต้อง
แต่
อ
อ
วันนี้จองมาให้แล้ว
จอง
อ๋อจอง
เอาแต่วัน
วันนี้
ไว้ให้
นี้จองมาให้แล้ว
จองมาให้แล้ว
ค่ะโอเค
อืมไปเดี๋ยวพาไป
เชิญจ้ะ
ขอบคุณค่
เดินค่ะ
ขอบ
ะ
มา
คุณค่ะ
ก่อนที่จะไปกินเมนูอาหาร
ค่ะกูอิ่มแล้วพอกินวุ้นมะพร้าวเมื่อกี้มา
จริงเหรอ
อืม
เดี๋ยวจะพาไปนี่ให้แม่ออดิชั่น
อืม ออดิชั่น
เพราะว่าเด็กหันหมูขาด
เหรอ
ลองให้แม่ไปออดิชั่นดู
โอเคโชคดีหมูไม่ขาดเดี๋ยวต้องเอาแม่ฉันไปหั่นด้วย
ออดิชั่นเหรอ
ไม่ใช่ไม่ใช่ให้แม่ไปออดิชั่น
อืม
ก่อนที่จะไปกินข้าวเดี๋ยวให้แม่ชิช่วยงานนิดนึงได้ไหมรบกวนนิดนึงได้ไหมคะ
จ้ะ ยังไง อย่าเป็นงานหนักมากแม่ทำไม่ไหว
เบาๆสบายๆแต่ว่าแต่ว่า
โอเค
เบาๆเหรอ
ทำเสร็จแล้วจะได้กินข้าวเลย
อืมอืมอืม
จ้ะ
เดี๋ยวรบกวนทางนู้นนึงเพราะว่าโซนนี้เนี่ยเป็นโซนหมูหัน
อ่าไป
โอ
อู้ดินแดนของหมูหัน
เป็น้โซน หันหมูเลยแล้วเดี๋ยวที่เขากำลังหันกันอยู่ตัวนี้แหละเป็นตัวของเราที่เราจะได้กินแต่ว่า
ก็ อ๋อ แต่ว่าตัวน่ากินนะขนเขินอะไรไม่มี
ไม่ใช่ไม่ใช่อันนี้เด็กหันหมู
เฮ้ย
อ๋อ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 ไม่ใช่
จะไม่ยุ่งกับเขา รบกวนให้แม่ชี้ทำงานเบาๆหันหมูให้หน่อย
หันหมูให้หน่อย
จ้าได้ได้ได้
ไอ้หนูไอ้หนูลูกไอ้หนูอ่าลุกได้เลยอ่าแล้วก็
ได้ได้ได้
วิธีการต้องหันทำยังไง
อ่าเดี๋ยวก็คือกิ้งไปเรื่อยๆแม่ต้องกิ้งไปเรื่อยนะเพราะไม่งั้นนะ
ทำให้ดู
เอา
ถ้าว่าแม่กิ้งไม่เรื่อยเนี่ยมันไหม้เป็น
ไม่
เอา
ด้านๆแม่กุ้งแนะนำหน่อย
แม่หมุนหมุนหมุน
มันมันกิ้งยังไงอะ
อย่างนี้เอามาเอาลงมาแล้วก็อย่างนี้แล้วก็หมุนหมุนเร็ว
เอาลงมาเหรอ อ๋อ อุ้ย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 
ต้องตั้งให้มันอย่างนี้ด้วยตั้งให้มันอย่างนี้เดี๋ยวมันโดนไฟเยอะเกิน
เออเก่งอ่ะ
อ่าหมุนหมุนหมุน
ไม่ทำไมสั่งเก่งจังเลยอ่ะทำไมสั่งแม่เก่ง
ฮะ อยู่บ้านก็อย่างนี้แหละกับข้าวไม่เคยทำเองเลยหมุนพลิกคืนพลิกคืนพลิกกลับมาพลิกกลับมาพลิกกลับมาแล้ววางกลับ
หรอ แม่พัก ไม่ไม่แล้ว
กินแล้วตัวนี้ไหม้แล้ววางไว้ก่อนเร็วหนีเร็วหนีเร็ว
แม่
หนีเร็วมา
ไม่เป็นไรแม่ตัวนี้เรากินเออพี่ได้ไหมพี่ได้ไหม
ได้พี่เต็มสิบพี่ได้กี่คะแนน
เออ กี่คะแนนเต็มสิบ สาม
โอ้ย
ทานโทษอันนี้เรื่องหมูหรือเรื่องหน้าตา
ไปไปเร็วไปเร็ว
ไหนดูดิหันมาก่อนหันก่อนอุ้ยระวังไหม้นะน่ะ
โอเคไม่เอาละ
ไม่เป็นไรเดี๋ยวจะไม่ได้กินหมูหันกรอบเพราะว่ามาถึงครัวลุงรงยังไงก็ต้องได้กินหมูหันแบบอร่อยอร่อย
อืม อ่าอ่าอ่า
เดี๋ยวเราพาไปที่โต๊ะเลยดีกว่าแล้วเดี๋ยวอันนี้ให้น้องหันต่อ
เธอมาแล้ว
อุ้ยตัวใหญ่ด้วยอ่ะ
อุ้ยรสอ่ะ
เชิญนะแม่แม่ชิหมูหันมาแล้ว
เธอ อุ้ยอันนี้คือตัวใหญ่หรือตัวเล็กเหมือนตัวใหญ่เลยอ่ะ
ใหญ่ดีใหญ่ปกติแล้วเขาก็จะกินแต่หนังแล้วเนื้อเขาก็จะเอาไปแบบทอดกระเทียมบ้างทอดกะเพราบ้าง
ฮะ อ่า ผัดบ้างอะไรบ้างอืม
อะไรบ้างป้าบอกว่าถ้าได้หมูหันมาต้องรีบกินเลยเพราะว่า
อืม
หนังมันจะเหนียว
ช่วงนี้หนังจะกรอบแต่ถ้า
อืม
เว้นระยะไว้นิดนึงเนี่ยจะเหนียว
ถ้ามันโดนลมโดนอะไรอย่างนี้เนาะ
อยากให้แม่ชิชิม
เออเออชิมชิมเอาชิม
จิ้มกับซอสดำอ่ะ
ซอสดำใช่ไหมฮะซีอิ๊ว
ใช่
ซอสดำก็อร่อย
ดำอย่างนี้
ซีอิ๊วดำ
แล้วก็
อืม
นี่นี่
บนโต๊ะเรามีอะไรบ้าง
จ้ะ
แม่กุ้งแนะนำหน่อย
นี่ซูชิปลาเนื้ออ่อน
อืม
ผัดฉ่าปลาคัง
ค่ะ
อืม
ส้มตำปูปลาร้าปลาคังลวกจิ้ม
อืม อืม
สามชั้นทอดน้ำปลา
ทอดน้ำปลา
อืม
หอยขม
อืม
อืม
ขาหมู
อืม
อืม
ขาหมูเยอรมัน
และนั่น
หมูหันค่ะ
ถูกต้องเก่งมากสมกับเป็นภรรยาของเจ้าของร้าน
อืม แม่โทษนะฮะ อืม
อืมเธอแต่ว่าอาหารที่นี่อร่อยรสชาติอะคือเข้มข้นจัดจ้าน
ใช่
อืมเหมาะสำหรับคนชอบแบบชอบกินโดยเฉพาะเลยแหละ
จริงๆก็จะขึ้นชื่อเรื่องอาหารป่า
อ่าใช่
อะไรอย่างนี้ด้วย
จูฉี่ปลาเนื้ออ่อนชิมแล้วคุณผู้ชมค่ะเข้มข้นมากอร่อยมากเนี่ยซูชิปลาเนื้ออ่อน
แม่เป็นไงบ้างคะอาหาร
ดีมากเลยค่ะ
อืม
เลิศเลิศเลิศ เลิศ
อืม
ดิฉันอาจจะเคยมาแล้ววันนี้เหมือนพาแม่มาเที่ยวพา
เลิศหมด
ถูก
แม่แบบมากินอะไรอย่างงี้ให้มาลอง
ปกติแม่เป็นคนทานเผ็ดไหวไหมคะ
อืม
ได้ค่ะ
อืม อืม
ยังไง
อร่อย
ชอบกันที่เจ้าของร้านชิมอาหารร้านตัวเองแล้วพูดว่าอืมอร่อย
เยี่ยมเยี่ยมเยี่ยม
อืม
เดี๋ยวเราปิดรายการก่อนแล้วเรากินกัน
อ่ากินทั้งหมดเลย
ได้ค่ะอืมใช
ปาร์ตี้กันไปเลย
่ จริงๆ
อ่ะแต่ว่าก่อนไป
อืม
มันต้องมีธรรมเนียม
ใช่
กดไลค์กดแชร์อะไรใช่ไหมค่ะ
เออเดี๋ยวให้แม่สอน
แม่สอนหน่อย
ให้แม่ชีสอนแม่กุ้ง
อืม
ค่ะแม่
นิดนึงได้ไหม
ทีละอันหนึ่ง
สอนหน่อยค่ะ
ค่ะ
สองสามก่อนอื่นต้อง
ก่อนอื่นต้องกดไลค์ค่ะ
อ่าอย่างนี
กดไลค์ก้ดไลค์
กดไลค์
ค่ะ
ค่ะ แล้วก็กดแชร์ค่ะ
กดแชร์
กดติดตามกด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งปิ้งปิ้งปิ้งให้แม่ด้วยนะคะ
กดติดตามอืม อ่ามีการทดสอบค่ะคุณแม่ก่อนอื่นต้อง
กดไลค์ค่ะ
ค่ะ
กดแชร์ค่ะกด
ค่ะ
subscribe ค่ะ
ถูกค่ะ
สั่นกระดิ่ง
อ่ะ
ให้ผ่านไหมให้ผ่านไหม
ได้ไหมแม่
การทดลองงานก็ผ่านได้ค่ะ
ทดลองงานนะจ๊ะ
ก็เดี๋ยวเรากินกันต่อแล้วสำหรับใครที่อยากจะมาตามรอยเราในอย่างสัปดาห์ที่แล้วที่ผ่านไปไปเนี่ย
จ้ะ อืม อืม
ก็คือที่เราไปเที่ยวโพธาราม ก็สามารถที่จะไปกันได้รับรองว่าไม่ผิดหวังเลยแม้กระทั่งเต้าหู้เต้าหู้ต่างๆที่เราพาไปอร่อยแต่ว่าที่ครัวลุงรงก็คือใครที่สนใจอยากจะมาก็คือร้านเปิดทุกวัน
จ้ะ อืม ถูกอร่อย ค่ะ
แล้วก็ถ้าใครอยากทานหมูหันต้องจองตอนแปดโมงเข้าไปที่เพจของครัวลุงรงนะคะ
อืม
ก็คือจองหมูหันได้ตอนแปดโมงแต่ถ้าเป็นอาหารอย่างอื่นหรือว่าโต๊ะหรือว่าอะไรไม่ต้องจองมาได้เลย
อืม จ้ะ เอ
แต่ถ้าวันธรรมดานี่จะทางปลอดโปร่งโล่งสบายมากจะกินชิวๆเพราะว่าคนจะไม่เยอะเท่าไหร่
อ อืม เอาลงไปไกลๆชนยังได้
ถูกแบ่งไก่กินด้วยอย่ากินคนเดียว
อืม เออ
นะคะแล้วครั้งต่อไปเนี่ยแม่ชี้พี่ก๊อตจิหรือเฟิร์นหรือแม่จะไปไหนอะไรยังไงก็ติดตามกันให้ดีๆอย่าลืม
<laughs> อืม ถูกต้อง
กดไลค์ กดแชร์
เออ
สับตะไคร้
นั่นแล้วก็กด
สั่นกระดิ่ง
นี่ เก่งมาก วันนี้หมดเวลาแล้วสวัสดีค
อืม สวัสดีจ้
สวัสดีค่
่ะ
า
ะ